มีน้องๆคนไหนที่อยากได้ทรงผมฟรีกันบ้าง ฟังคลิปนี้ให้จบไม่งั้นจะไม่ได้ของนะคะ และของชิ้นนี้นะคะ เป็นทรงผมสีน้ำตาลมัดแกะสองข้างที่มีโบว์สีชมพูสุดน่ารัก เขาแจกตั้ง สี่พัน กว่าชิ้นนะคะ หรือมากกว่านั้น ซึ่ง map ที่น้องๆจะต้องเข้าไปเล่นนั่นก็คือ map map นี้นั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวพี่แป้งจะพาน้องๆเข้าไปดูค่ะว่า map นี้เป็นยังไงบ้าง ซึ่งพี่แป้งแนะนำให้น้องๆจอยเข้ากลุ่มของเขาก่อนนะคะ เพราะพี่แป้งไม่รู้ว่าเมื่อถึงเวลาจริงๆแล้วน้องๆอาจจะถูกเตะออกเพราะไม่ได้เข้ากลุ่มหรือเปล่ายังไงก็เข้าเผื่อสำรองเอาไว้ และเมื่อพี่แป้งนะคะเข้ามาใน map นี้นะคะ พี่แป้งจะบอกเลยค่ะว่าของชิ้นนี้นะคะจะมาในเวลาตีห้าของพรุ่งนี้นะคะ คือตีห้าตอนเช้าของวันที่ สิบห้า ตุลาซึ่งพี่แป้งไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นการเล่น obby หรือเปล่า หรือต้องยืนรอเวลาก็ต้องรอติดตามนะคะน้องๆ ใครนะคะที่รู้ข่าวนี้นะคะ อย่าลืมแชร์ไปบอกเพื่อนๆให้มารับทรงผมด้วยเพราะเขาแจกเยอะมากๆ ใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจพี่แป้งด้วยเจอกันคลิปหน้าค่ะ